หลายคนกำลังฟินกับโมเมนต์ทิมพิธาแอฟทักษอรที่มีภาพร่วมเฟรมพร้อมหน้าลูกสาวทั้งสอง ด้านอดีตภรรยาอย่างต่ายชุติมาก็มีความเคลื่อนไหวในไอจีส่วนตัวเช่นกัน เป็นอีกหนึ่งคู่คนดังที่ถูกจับตาความสัมพันธ์สำหรับนางเอกสาวแอฟทักษอรและว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ 30ของประเทศไทยอย่างทิมพิธาแม้ก่อนหน้านี้ทั้งคู่จะออกมายืนยันว่าเป็นแค่เพื่อนกัน แต่ก็ยังมีแฟนคลับที่คอยตามลุ้นและเชียร์ให้ทั้งคู่เลื่อนสถานะเกินเพื่อน ล่าสุดทิมพิธา เสิร์ฟโมเมนต์ตามคำขอแฟนๆ โดยได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมแอฟทักษอรพร้อมกับลูกสาวของทั้งคู่ ระบุแคปชั่นว่า Good to see you today และแท็กไปหา IG ของแอฟซึ่งแปลเป็นภาษาไทยได้ว่า ดีใจที่ได้พบคุณในวันนี้นะ ด้านสาวแอฟก็ได้เข้ามาตอบกลับคอมเมนต์แบบเรียบง่าย แต่ทำให้แฟนๆฟินกันทั่วหน้าว่า เช่นกันค่ะ ดีที่พี่พิมพ์กับปีใหม่ได้เจอกันด้วย พร้อมกับอีโมจิหน้ายิ้มทำเอาโซเชียลแตกอีกครั้ง ต่ายชุติมาเคลื่อนไหวหลังทิมพิธาแอฟมีภาพร่วมเฟรมในขณะที่อดีตภรรยาอย่างต่ายชุติมาที่ก่อนหน้านี้เดินสายให้สัมภาษณ์ในรายการต่างๆ ถึงเรื่องราวที่หลายคนอยากรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์กับอดีตสามี ทิมพิธาพร้อมกับออกมาโต้ว่า ไม่ได้เกาะกระแสยืนยันไม่คิดรีเทิร์นและตอนนี้ตนก็มีคนพิเศษที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ แต่ยังไม่รีบเปิดตัวเพราะต้องการดูกันไปยาวๆก่อนเรียกว่าดับฝันกองเชียร์ ที่อยากให้ทั้งคู่กลับมาคืนดีกันอีกครั้ง หลังจากทิมพิธาโพสต์ภาพร่วมเฟรมแอฟทักษอรผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวด้านของต่ายชุติมา ก็มีความเคลื่อนไหวเช่นเดียวกัน โดยเธอได้แชร์ภาพใน IG Story ของตัวเองซึ่งเป็นภาพจากบัญชีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งที่โพสต์ภาพของต่ายกับหนุ่มปริศนาพร้อมบอกว่าหนุ่มคนนี้คือแฟนใหม่ของเธอนั่นเอง ทำเอาหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ยินดีกันเป็นจำนวนมาก ต่ายโต้ข่าวมีภาพคู่หนุ่มคนพิเศษ โดยต่ายชุติมาออกมาแก้ข่าวในทันทีว่าภาพที่เห็นนั้นไม่ใช่คนที่เธอกำลังคุยด้วย พร้อมระบุข้อความว่าประกาศประกาศโปรดอย่าเข้าใจผิดกันนะทุกคนที่เขามาขอถ่ายรูปด้วยเฉยๆ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสำนักข่าวเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย รายงาน เอาเป็นว่าด้านของต่ายชุติมาเองยังไม่มีการเปิดตัวหนุ่มคนใหม่แต่อย่างใด คงต้องรอลุ้นกันว่าสาวต่ายจะยอมใจอ่อนเปิดตัวคนพิเศษตอนไหน